ครับสวัสดีครับผม Eidy สายฟ้าไรเดอร์วันนี้ คราวที่แล้วนี่เราได้ แนะนำท่อ ทันเดอร์ แต่วันนี้เรา ได้ไปเปลี่ยนเป็นท่อเดิมเป็นลักษณะคลาสสิกผมจะพาไปดูนะฮะ จะเป็นท่อหางปลา ที่ได้มาครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นท่อเดิมๆไม่ได้ทะลวง แต่ตอนนี้ผมได้ ตอกไส้ออกแล้วก็เจาะรูบางส่วนนะฮะทั้งสองอันนะ เจาะรูโดยไม่ยากครับเนี่ย เราใช้ตะปูคอนกรีตนะครับเจาะ ตอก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 ไปแล้วทะลวงนะฮะทะลวงทะลวงตัวกลางแล้วก็เจาะทั้งสองอันนะครับ ก็เป็นคาบู เอฟ ซี อาร์ แฟลชไลท์ สี่หนึ่ง เหมือนเดิมครับ ก็ ใส่เบาะนิดหน่อยแล้วก็ ทีนี้เราลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับ ก็ไม่ต้องดึงโช้คอะไรละเมื่อกี้นี้ เสียงค่อนข้าง เสียงค่อนข้างทุ้มกว่า Thunder Thunder จะออกทุ้มแผดนิดนึงฮะ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะลองลองลองวนแถวนี้ก่อนนะ ลองวน ก็โอเคนะครับก็โอก็โอเคนะครับ อัตราการเร่งเหมือนเดิมครับ และเพิ่มความคลาสสิกขึ้นมาอีกนิดนึง ครับเป็น Heritage Softail Classic หนึ่งเก้าเก้าแปด เหมือนเดิม ครับ ยางหน้าในสเปคที่ผมไปอ่านเมื่อวานเนี่ยนะ ถ้าขับคนเดียวเนี่ยใช้ สามสิบหก พี เอส ไอ วัดในขณะเย็นนะฮะ สามสิบหก สามสิบหก ทั้งสองเส้น แต่ถ้ามีคนซ้อนเนี่ยข้างหลังจะเป็น สี่สิบเอ็ด พี เอส ไอ นะครับ วัดขณะเย็นเหมือนกัน ครับ อัตราเร่งเหมือนเดิมโอเคครับผม วันนี้ก็ ถ้ายังไงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นก็ จะมาแนะนำใหม่ อันนี้ค่อนข้างใช้ได้อยู่ตัว โอเคครับ